ตอนนี้มา เอ็กซเรย์ปอด ที่โรงพยาบาลนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูผลตอนบ่าย แล้วก็เดี๋ยวแม่จะเอายามาส่งให้ที่ พัทยา ก็หวังว่ารอบนี้จะไม่หนัก โอเค เดี๋ยวเดินทางกลับพัทยาแล้ว
ปอดออกแล้วนะฮะ ก็ ปอดไม่มีปัญหาฮะ เชื้อไม่ได้ลงปอดรอบนี้ก็ โล่งใจ แล้วก็ปอด ดีขึ้นด้วย อันนี้จะเป็นสภาพปอดที่ ช่วงที่แบบเป็นหนักๆ ตอนที่เข้า ไอ ซี ยู นะฮะ จะเห็นได้ว่า หายไปเยอะเหมือนกัน ถ้าเทียบกับตอนปัจจุบัน แล้วก็ส่วนยา ได้ยามากิน หลายตัวเลย โดยเฉพาะตัวนี้โมนูพิลาเวียนะฮะ เป็นยาต้านเชื้อ ก็กินครั้งละสี่เม็ด สองเวลานะฮะ แล้วก็จะเป็นยาอื่นๆ ยาลดไข้ ยาลดน้ำมูก แก้ไออะไรอย่างเงี้ย ก็พอหลังจากกินก็รู้สึกว่า ไม่มีไข้ละ คือ ไข้ปกติ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยไข้ขึ้นสูงเลย แต่ว่าพออีกวันนึงนี่ ไข้ลงมาแล้ว เป็นอุณหภูมิปกติแล้ว ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ ก็ เดี๋ยวช่วง เย็นๆ จะลองตรวจ เอ ที เค ดูอีกรอบ แต่ว่า <laughs> ก็น่าจะยังขึ้นสองขีดอยู่แหละ